โยเอาละสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออภัยที่อาทิตย์ก่อนผมไม่เสียงยังวะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่อาทิตย์ก่อนผมไม่ได้อัพคลิปอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ stream ไม่ได้ทำอะไรเลยในช่อง channel ของผมนะครับต้องบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่ใน mood ที่ ไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่นะครับผมจะบอกว่าผมอกหักมาก็ได้นะครับผม นั่นแหละ เจ้าของมึงอะเจ๊ก แต่มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เข้าไปพูด detail หรืออะไรของมันมากนะฮะ และบทเรียนที่ผมได้จากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับก็คือ อย่าเอาเรื่องส่วนตัวกับ YouTube มาผสมกัน ไม่งั้นจะได้แบบไอ้เจ๊กมาเนี่ย คือต้องบอกว่าถึงผมจะเลิกคุยกับน้องเขาไปแล้วแต่ทุกคนก็ยังชอบเจ๊กอยู่กันมากนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็คงต้องเก็บเจ๊กเอาไว้นะฮะทำไมมัน hurt อย่างงี้วะ เจ๊กถึงเรากับเจ้าของนายจะไม่ได้อะไรกันแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้นายเป็นพี่น้องของเราแล้วนะเจ๊ก fist bump หน่อย นี่ไงตามนั้นสหายค่ะ ผมคงทิ้งมันไปไม่ได้นะฮะ ถึงปกติแล้วเนี่ยทุกๆครั้งที่ผมเลิกคุยกับใครนะตุ๊กตาผมจะกูจะให้ดู เจ๊กเอ้ย นายน่ะ ไม่เข้าใจหรอกว่านายโชคดีแค่ไหน ที่ไม่ได้โดนทิ้งเหมือนตุ๊กตาตัวอื่น เข้าใจไว้ด้วยนะ <laughs> นายเป็นหนี้บุญคุณ subscriber ทุกคนนะเจ๊กขอบคุณเขาเร็ว อย่างนั้นแหละ <laughs> โอเค แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ผมไม่ได้ ทะเลาะกันหรือเปล่าวะ ทะเลาะกันไหมวะ คือเราก็ไม่ได้คุยกัน แต่เผื่อน้องเขาดูวิดีโอนี้อยู่ คือเราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมมีไอ้นี่มาให้ทุกคนดูฮะ มันคือเสื้อจาก Uniqlo นะครับผม แต่มันไม่ใช่เสื้อ Uniqlo แบบธรรมดานะครับ มันก็คือเสื้อ Nintendo นั่นเองครับผม คือจริงๆแล้วผมซื้อมาได้เกือบอาทิตย์แล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้เปิดกล่องแกะใส่สักทีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้ซักยังไม่ได้รีดยังไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะว่าอยากจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูก่อนนะฮะ นั่นแหละ ใส่หน่อยดีไหม3 2 1ฮะ ไม่ได้แย่นะเนี่ย แต่ก่อนอื่นผมต้องตัดอันนี้ออกก่อนไหมมันมีไหมแบบที่เป็นแฟชั่นใส่เสื้อแล้วก็แบบเก็บไอ้พวกนี้ไว้อะ เป็นใบเขียนอย่างนี้เลยนะ Nintendo Uniqlo นะครับผม Global T-shirt Design Competition อ๋อ มันเป็นการแข่งดีไซน์เสื้อนะครับผม Yeah ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดเกี่ยวกับเสื้อนี้มากกว่านี้นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายคือผมเป็นคนที่ชอบพวกเครื่องแต่งกายของที่มันเป็นเกมการ์ตูนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ มันเหมือนกับเป็นการปลุกความเป็นเนิร์ดในตัวเราออกมานะครับผม เสื้อของ Uniqlo เนี่ยจริงๆเขาก็ออกมาหลายตัวนะ มีของ Splatoon มีของโปเกมอนด้วยนะ ผมว่าอันที่เท่ที่สุดเนี่ยก็คือ Mario 8 บิตนั่นแหละฮะ อันนี้มันยังยับอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องไปซักอีกทีนะฮะ เหมือนมาโฆษณาให้เขาแล้วเขาก็ไม่ได้จ่าย <laughs> ผมเชื่อต้องมีบางคนถามเพราะว่าแหมถ้าจะใส่เสื้อ Nintendo ขนาดนี้ทำไมไม่ใส่หมวกถุงเท้า เสื้อทับไปอีกตัวด้วยเลยล่ะ ก็จริงนะก็ว่าจะไปหาซื้อเพิ่มอยู่นะครับผม แต่เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้พวกเสื้อผ้าของเกมอะไรพวกนี้ผมก็มีแค่นี้นะ หรือเปล่าวะ เฮ้ย ลืมไปเลย นี่เพื่อนที่อเมริกาซื้อนี่มาให้นะ มันไม่ใช่ถุงมือนะ มันคือถุงเท้านั่นแหละนะครับผม นางบอกผมชอบโปเกมอนมากงั้นจัดไปถุงเท้าโปเกมอนปิกาจู คือที่ต่างประเทศเนี่ยของพวกนี้มันแบบแพร่หลายมากเว้ย ของเกมของการ์ตูนพวกเนี้ยมันแบบมันไม่ใช่แค่แพร่หลายธรรมดา มันแพร่หลายแบบที่มันมีคุณภาพอะเข้าใจไหม get ไหมแต่ก็เอาเถอะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยวิดีโอนี้ผมก็มีเท่านี้แหละนะฮะ คือเป็นวิดีโอที่ไม่มีอะไรมากเลยนะ แต่ว่าผมก็อยากจะอัพคลิปกลับมาอัพคลิปนะครับผม เพราะว่าผมไม่อยากจะหายไปนาน เข้าใจไหมก็ถือว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์พักใจไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผม แล้วถ้าใครอยากติดตามเรื่องชีวิตส่วนตัวของผมเพิ่มเติมนะครับผมแนะนำนะฮะ อย่าไป add เฟซผมเลย เพราะผมไม่ค่อยอัปเดตอะไรในเฟซเลยนะฮะ นอกจากในแฟนเพจนะครับผม แต่แฟนเพจมันก็จะเป็นเรื่องของ YouTube ไง ถ้าอยากจะเขาเรียกว่า follow ชีวิตส่วนตัวของผมเพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ยนะฮะผมแนะนำไปดูใน Instagram ของผมนะครับผม Offe_Destino ฮะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้วยนะครับผม เพราะว่าไอ้เรื่องชีวิตส่วนตัวของผมเนี่ยผมอัปเดตในนั้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงรูปหรือว่าลงสตอรี่นะครับ ถ้าอยากจะรู้อะไร inner เกี่ยวกับเรื่องของผมมากขึ้นเนี่ย ผมแนะนำให้ไปหา Instagram นะฮะ นั่นแหละนะครับผม อย่าลืมไป follow IG กันด้วย ถ้าไม่อยากจะติดตามชีวิตส่วนตัวของผมก็ถือว่าผมขอแล้วกันนะฮะ ไป follow IG ผมหน่อย โอเค ก็ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็ตอนหน้าตอนไหนเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมกันได้ใหม่สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ